โรงเรียนวัดกุดสวาย ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง โรงเรียนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของวัด เขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้าน คือ บ้านกุดสวาย โรงเรียนวัดกุดสวาย มีนายเปลื้อง ศรีโรไทย เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดย นายพิเชษฐ์ วันทากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุดสวาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพะโค ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโชคชัย สาม โรงเรียนวัดกุดสวาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สามสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปด คน คำขวัญของสถานศึกษา เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาชุมชน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกสุมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะขาม ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกพุทธรักษา อัตลักษณ์ โรงเรียนวิถีพุทธ เอกลักษณ์ เป็นคนดี มีความสุข ห้าพร้อม เตรียมพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาคารเรียนพร้อม มีการจัดบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน รวมถึงห้องปฏิบัติการทุกห้อง ให้มีความสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรม นักเรียนพร้อม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน เครื่องแบบนักเรียนให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมและการเรียน ครูพร้อม การดำเนินงานธุรการชั้นเรียน มีความเรียบร้อย ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียน ผู้บริหารพร้อม มีการจัดประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการ จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน